สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งครับ Spin Fishing ครับ วันนี้ผมมีรอกมาให้ทางพี่ๆน้าๆดูอีกแล้วนะครับ เป็นรอก DEUKIO นะครับซีรีส์ AR นะครับ ตัวนี้ในมือผมเป็นเบอร์ 3000 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ารอกหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ นะครับ DEUKIO ตัวนี้อัตราทด gear ratio นะครับอยู่ที่ 5.2 ต่อ 1 นะครับ เบอร์ 2,000 3,000 4,000 5,000 นี่คืออัตราทด gear ratio เท่ากันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะแตกต่างที่ความจุสายนะครับ แล้วก็ขนาดนะครับ ด้านนอกไม่มีอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ก็ระบุมานะครับว่าเป็นตัว AR เบอร์ 3,000 นะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นตัวหน้าดินนะครับ เปิดมาข้างในนะครับ มีไดอะแกรมนะครับ ตัวนี้ ไดอะแกรมอยู่ที่ฝานะครับ ก็จะระบุว่าชิ้นส่วนเป็นตัวอะไรนะครับ ตัวนี้ นะครับคล้ายๆรุ่นตัวซีรีส์ AC นะครับที่ผมมีนะ ตัวนี้ โอเค เราไปดูตัวรอกกันเลยดีกว่าครับ โอ้สวยอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ทำสีเทานะครับ สีเหมือนแมคคาไอตัวสีเมคคาลิกหรือเปล่านะครับ แขนน่าจะเป็นแขนเสียบนะครับ ดูแขนก่อนนะครับ แขนเป็นหนอบเป็นฝักบัวนะครับ ตัวนี้ นะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ แขนเป็น CNC นะครับ แต่ว่าเป็นแขนเสียบนะ ไม่ใช่แขนเกลียวนะครับ ตัวนี้เบอร์ 3000 เป็นตัวหนอบฝักบัวนะครับ โอเคกรอบแขนก่อนนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนข้างก่อนนะครับ จะได้หมุนถนัดถนัดหน่อยนะครับ ถ้าใครถนัดข้างไหนก็เปลี่ยนได้นะครับ ถนัดซ้ายก็เปลี่ยนทางขวานะครับ ถนัดขวาก็เปลี่ยนทางซ้ายนะ เปลี่ยนมือหมุนนะครับ โอเค ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ DEUKIO AR นะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบานะ ตัวนี้นะครับ ตัวโครงเขาเป็นตัวนี้เป็นกาไฟนะครับ วัสดุก็เป็นกาไฟนะครับ เหนียว นะครับ ค่อนข้างเหนียวแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ ก็จะเบากว่าโลหะ ตัวนี้ไม่ใช่โลหะนะครับ ตัวโครงเขาเป็นตัวกาไฟนะครับ แต่ว่าตัว spool เป็นมีเนียมเหมือนเดิมนะครับเซาะร่องนะตัวนี้ นะครับ ลดน้ำหนักนะครับ แขนเป็นโช้คนะครับ bell arm นะ ตัว bell arm ก็เป็นโช้ค นะครับ เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมหมุนแน่นๆก่อนนะครับ ที่รู้สึกว่าเหมือนยังไม่ค่อยแน่น เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ กันกลับก็เป็นนกกระจอกสับนะครับตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นหนึ่งลูกปืนนะครับหนึ่งบอลแบริ่งนะครับตัวนี้ นะครับบอลแบริ่งนะครับ แต่ก็ค่อนข้างลื่นนะครับ ค่อนข้างลื่นอยู่ น้ำหนักก็ไม่หนักมากด้วยนะครับ สวยด้วยนะครับตัวนี้ โอเคไปดูฝากันนะครับฝาก็มีกิ๊กเสียงนะ เวลาหมุนก็จะได้รู้นะครับตัวนี้ นะครับ โอเคไปดูคลิกเสียงกันนะครับ คลิกเสียงเป็นแบบสปริงนะครับตัวนี้นะเสียงก็จะเบากว่านะครับเบากว่าคลิกเสียงแผ่นนะครับแต่ว่าจะทนกว่านะครับข้อดีของเขาก็คือเขาจะทนกว่านะครับ เฟืองกรีดเสียงนะครับตัวนี้นะ นี่แกนนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ ยังลื่นนะครับ หนึ่งลูกปืนก็จริงแต่ว่าก็ค่อนข้างลื่นอยู่นะครับ โอเค เสียงก็ดังนะครับตัวนี้ ไม่ได้เงียบนะครับตัวนี้ นะครับตัวเก็บเสียงเป็นพลาสติกนะครับ สปูนซอล่องเป็นมิเนียมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมันจะพิเศษอย่างหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นะครับตอนแรกผมดูผมนึกว่าเขาทำสีไว้เฉยๆนะครับแต่ความจริงไม่ใช่นะครับตรงนี้มันจะสักๆมือนิดนึงนะครับข้อดีของมันก็คือเวลาเราผูก N หรือว่า PE นะครับตัวเนี้ยถ้าเราผูกใส่ตรงที่สักๆตรงนี้นะครับเวลาถ้าเราผูกแล้วมันแน่นเนี่ย เวลาเราปิดเบรกแน่นๆนะครับสายที่อยู่ใน spool ตรงนี้นะครับมันจะไม่หมุนตาม นะครับมันจะไม่ฟรีอยู่ใน spool นะครับก็คือมันจะแน่นตามที่เราปิดเบรกแล้วเวลาเราอัดปลา นะครับแต่ว่าบางตัวเนี่ยถ้ามันไม่มีตัวนี้นะครับแล้วเราผูกปมสาย N หรือว่าผูกปม PE เนี่ยไม่แน่นนะครับเวลาเราปิดเบรกแน่นๆแล้วเนี่ยตัวสาย N หรือว่า PE นะครับในเนี้ยถ้าเราผูกไม่แน่นนะครับมันก็จะหมุนฟรีอยู่ใน spool นะครับมันทำให้เราอัดปลาไม่เข้านะครับตัวเนี้ยซีรีส์ AR ตัวเนี้ยเขาทำมาตรงเนี้ย ทำมาให้เราผูกปมมันก็ดีนะครับตัวนี้นะครับ ก็ช่วยเรื่องสายเรื่องอะไรได้นะครับตัวนี้ spool ก็ปาดเฉียง 45 องศานะครับช่วยในการส่งสายนะครับตัวนี้ โอนะครับ AR 3000 เดี๋ยวไปลองดูเบรกกันสักนิดนึงนะครับ โอ้โห แน่นเกิน โอ้โหเบรกเขาแน่นๆมากเลยครับตัวนี้โอ้โหนี่ยังปิดไม่หมดเลยนะครับ โอ้สบายเลย โอ้โหต้องมี5 โลขึ้นนะครับเบรกนี่ผมยังปิดไม่หมดเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ขนาดปิดไม่หมดยัง โอ้โหถ้าไม่ไปแล้วครับตัวนี้ โอเคนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับ DEUKIO นะครับ AR นะเบอร์ 3000 นะครับ เป็นรอกตกปลาราคาหลักร้อยนะครับราคาไม่แพงนะแต่ผมว่าค่อนข้างคุ้มค่าในการใช้งานนะครับแล้วก็ตัวรูปทรงก็ค่อนข้างสวยด้วยนะครับตัวนี้ ไปตกปลาที่ไหนอะไรเนี่ยผมว่าโอเคเลย เหมาะกับการใช้งานนะครับเบอร์ 3000 นะผมก็ กลางๆเลยนะครับตกหน้าดินบ้างตีกับปอมบ้างนะครับตรงนี้ สบายๆเลยใส่กระรอก6 ฟุตก็ได้7 ฟุตก็ได้นะครับ โอเคนะครับตัวนี้ ผมฝากให้ทางพี่ๆนะลองพิจารณาดูด้วยนะครับรอกตัวนี้เป็นรอกซีรีส์ DEUKIO นะครับ AR 3000 ราคาหลักร้อยเองนะครับไม่แพงนะผมว่ามีพกติดไว้บ้างนะครับ ไม่เสียหลายนะครับตัวนี้ ใช้ได้เลยครับใส่ N ก็ได้นะตัวนี้ใส่ PE ก็ได้สวยๆเลย นะครับ โอเคนะครับพี่ๆถ้าพี่ๆนะชอบใจยังไงนะครับอย่าลืมนะครับกดถูกใจนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับไว้เดี๋ยวถ้าผมมีอุปกรณ์อะไรใหม่ๆยังไงเดี๋ยวผมมารีวิวให้ทางพี่ๆนะดูกันอีกทีแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่นะครับพี่ๆนะ งั้นผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับพี่